รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สัญลักษณ์สิงโตเป็นที่รู้จักกันดีว่าเป็นสัญลักษณ์ของทีมฟุตบอลทีมชาติอังกฤษ และตอนนี้ผมอยู่ที่ทราฟัลการ์สแควร์เป็นอนุสรณ์สถานในศึกสงครามทราฟัลการ์ระหว่างอังกฤษและก็ฝรั่งเศส และก็ยังเป็นจุดศูนย์รวมรูปปั้นวีรบุรุษของประเทศอังกฤษอีกด้วยครับสำหรับความเข้มข้นในรายการตอนนี้กำลังหนักใจมาก เพราะว่าจะต้องคัดนักเตะที่ฝีมือดีที่สุดผ่านเข้าสู่รอบต่อไป จะเป็นใครติดตามได้เลยครับ
ที่ได้มีฝันที่นั้นฉันจะไป ที่ได้มีรักที่นั้นฉันจะฝ่าแม้ตัวต้องเจ็บเพื่อแลกกับสิ่งไร้ค่าแรงปรารถนาของคนอย่างฉันไม่เหมือนใครล้มลงกี่ครั้งผิดหวังสักช่างมันตื่นขึ้นอีกวันหากยังมีลมหายใจบทเรียนวันก่อนจะเป็นเข็มทิศพาไปสู่วันแห่งชัย ชีวิตที่แค่คิดยังไม่เคย
King Power King of Duty Free
ผมเกียรติศรีภูมิเศษเรายังคงอยู่กับการตามหาความฝันของน้องๆ ในการเข้าร่วมกับ Academy ของทีมเลสเตอร์ซิตี้แชมป์พรีเมียร์ลีกปีล่าสุดครับ และก็ในสัปดาห์ที่แล้วกับบททดสอบ สมดุลร่างกาย รวมถึงน้องๆที่ต้องเก็บกระเป๋ากลับบ้านไปก่อน อะไรก็เกิดขึ้นได้ในรายการนี้ครับ กับ Goal สานฝันเด็กไทยไปเลสเตอร์
เมื่อสัปดาห์ที่แล้วน้องๆในรายการ Goal ได้เจอกับบททดสอบการดวลกันตัวต่อตัว น้องกล้องเสียจังหวะการยิงทำให้น้องตียิงเข้าประตูได้สำเร็จ น้องกล้องถึงกับทรุดตัวลงไป เพราะเสียใจกับความพ่ายแพ้ในครั้งนี้ ทำให้น้องกล้องต้องถือกระเป๋ากลับบ้านไปเป็นคนแรก เช้าวันใหม่กับบททดสอบครั้งใหม่กำลังจะเริ่มต้นขึ้น บททดสอบเรื่องการ control บอลกติกาคือแต่ละทีมจะต้องแข่งกันเตะลูกฟรีคิกให้โดนเป้าที่มุมสามเหลี่ยมของประตูด้านซ้ายหรือด้านขวาก็ได้ โดยเป้าที่มุมสามเหลี่ยมทั้งสองด้านนั้นมีขนาดเพียง 30 เซนติเมตรเท่านั้นทำให้การยิงนั้นยากยิ่งขึ้นไปอีกครับ และทีมไหนเตะโดนเป้ามากกว่าจะเข้ารอบไปทั้งทีมส่วนทีมที่แพ้จะต้องถูกปลดออก1คน โดยในการเตะแต่ละครั้งเราจะมีผู้ช่วยฮันเตอร์ของแต่ละทีมสลับกันมานั่งเป็นสาวน้อยเหมือนในเกมสาวน้อยตกน้ำนั่นเองครับ ทุกๆเช้าน้องๆจะเข้ายิมเพื่อเสริมสร้างกล้ามเนื้อถือเป็นการวอร์มร่างกายก่อนที่จะไปฝึกซ้อมกันครับและในแต่ละวันน้องๆจะต้องฝึกซ้อมกับฮันเตอร์ทั้งสองและโค้ชผู้เชี่ยวชาญทางด้านฟุตบอลครับคุณผู้ชม นอกจากการฝึกสอนจากฮันเตอร์ทั้งสองแล้วยังมีคุณเต๋อ คุณป๋อง คุณเต๋า คุณตั๊กคอยสอนเทคนิคดีๆจากประสบการณ์ให้กับน้องๆทุกคนด้วยแหละครับ ถึงการแข่งขันจะต้องมีผู้ชนะเพียงแค่หนึ่งแต่พวกเขาก็ยังเป็นเพื่อนกันตลอดไป และในวันนี้การฝึกซ้อมยังเป็นไปอย่างเข้มข้นเพื่อที่น้องๆทั้ง 23 คนจะต้องเจอกับบททดสอบสุดหินในวันนี้ครับ
ฟุตบอลเป็นกีฬาประเภททีม ทีมเวิร์กสำคัญที่สุด ลงไปในสนาม 11 คนต้องเป็นหนึ่งเดียว ใครคนใดคนหนึ่งไม่ทำตาม นั่นหมายถึงคนนั้นจะเป็นแกะดำทันที
คือช่วงเช้าก็เริ่มมีการฝึกซ้อมแล้วเดี๋ยวช่วงบ่ายก็จะมีการยิงฟรีคิกแต่ทีนี้การฝึกซ้อมไปเนี่ยรู้สึกว่าน้องๆเริ่มจะเขามีความสม่ำเสมอในการเตะละ อาจจะไม่โดนเป้าแต่ใกล้เคียง
ผมคิดวันนี้มันเป็นอะไรที่ยากมาก ที่จะให้เขาประสบความสำเร็จ แต่มันก็ไม่แน่ครับ อยู่ที่ว่าใครจะคุมสติแล้วก็จะมีสมาธิ แล้วก็สามารถจัดการกับแรงกดดันได้เดียวกัน คนนั้นก็จะประสบความสำเร็จ
เกิดอะไรขึ้นกับน้องตั้มเลยครับเนี่ยเรามาดูภาพช้ากับเหตุการณ์เมื่อสักครู่นี้อีกครั้งหนึ่งครับคุณผู้ชม
วิดพื้น50 ที 50 ที ไปเอาให้ครบ 31 32 33 34 35 36 8 39 40 1 2 4 4 5 4 6 4 7เอายืน เมื่อกี้ถ้าเราวิ่งมาถ้าเพื่อนคนอื่นเตะเหมือนเราแล้วไปโดนหน้าเอาไหมสลับกันไหม ตลกใช่ไหม มีความสุขมากใช่ไหม ทุกคนบอกเสมอนะเรื่องซีเรียสจริงจังเนี่ยทำไม่เล่นอย่างนี้เหรอคนที่ไปเลสเตอร์ทำแบบนี้ได้ไหม ถ้าได้ไปเลสเตอร์จริงๆนะ ไปได้ที่แล้วเขาส่งกลับอยู่ดีถ้าตลกไปเล่นที่บ้านครับแล้วมันมีอยู่จังหวะหนึ่งเนี่ยโค้ชธงเรียกผู้เล่นมาแต่น้องกลับทำเป็นเล่นหยิบบอลขึ้นมาเตะเฉี่ยวหน้าเพื่อนไปอย่างเงี้ยคือผมเห็นแล้วผมรับไม่ได้ถ้าน้องนั้นอยู่กับทีมผมนะผมบอกเลยว่าผมอยากจะเชิญเขากลับไปเลยกลับบ้านไปเลยจะดีกว่าผมก็รู้สึกบอกว่าบอกตรงว่าไม่พอใจมากๆตรงนี้ครับ
และน้องตั้มจะสามารถปรับปรุงตัวให้ฮันเตอร์มั่นใจได้หรือไม่ มาลุ้นในบททดสอบ control บอลกันครับ และในการแข่งขันประจำสัปดาห์นี้ เราก็มีผู้จัดการทีมอย่างคุณเต๋าสมชายเข็มกลัด และผู้ช่วยผู้จัดการทีมตั๊กบริบูรณ์จันเรืองในฝั่งของฮันเตอร์ธงส่วนในฝั่งของฮันเตอร์สุธีก็มีผู้จัดการทีมอย่างคุณเต๋อฉันทวิทย์ธนเสวี และผู้ช่วยผู้จัดการทีมอย่างคุณป๋องกับพ้นท่องพลับ
และในสัปดาห์นี้นะครับบททดสอบของเราจะเป็นเรื่องของการ control บอลครับแล้วก็วันนี้เรามีผู้เชี่ยวชาญเลยนะครับทางด้านการยิงฟรีคิกจะมาสาธิตให้เราได้ดูกันนะครับนั่นก็คือคุณลีซอนั่นเองครับ
ทางนี้ทางนี้
เฮ้ยไหนเนี่ย
โอ้ยสวัสดีครับนี่
และในวันนี้เรายังมีเจ้าพ่อฟรีคิกอย่างคุณลีซอธีรเทพวิโนไทยมาเป็นผู้สอนการยิงลูกฟรีคิกให้กับน้องๆด้วยแหละครับ
เดี๋ยวนี้ถามลีซอเลยว่าจะมาสอนอะไรน้องๆครับ
ก็มาสอนเทคนิคการยิงฟรีคิกหรือว่าการยิงให้โดนเป้าอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือมันจะเป็นเทคนิคที่เหมือนวิธีการยิงทั่วไป
ครับ
แต่ว่ามันอาจจะต้องเป็น detail ที่อาจจะลึกลงไปอีกหน่อยหนึ่งเพราะว่ามันต้องยิงให้โดนเป้าเล็กๆขนาดนี้ครับ
ลีซอนะฮะมาในวันนี้ต้องถามเลยนะครับว่าคุณอยากจะดวลเตะกับใครมากที่สุดครับผมเนี่ยเอาเลยเนี่ย1 2
เอาให้มันสมน้ำสมเนื้อหน่อยนะ
คือเลือกได้หมดนะ
ได้หมดเลย
ให้สมน้ำสมเนื้อหน่อย
เฮ้ยรู้อยู่
เฮ้ยจับไปเฮ้ยพี่นะอะไรจับทำไมอ่ะ
พี่นะเฮ้ยโซ
ไม่เลือกอะไรวะ
พี่โรงเรียนพี่เป็นคนสอนซอมานะ
แรงจังอ่ะพี่แรงจังเลยอ่ะพี่เต๋อ ไม่สอนอ่ะ
รุ่นพี่รุ่นน้องคู่นี้หยอกล้อกันตลอดซะจริงๆครับ
ผมขอเลือกเลยสมน้ำสมเนื้อครับผม พี่สุธีครับผมโอ้โหสุธี มวยถูกคู่ผมเนี่ย
ไม่คืออยากบอกว่าอ่อนทั้งคู่อ่ะทำไมไม่เลือกผมอ่ะโอ้ยเสียดาย
แหม่ดูแล้วคุณป๋องนี่อยากจะโชว์ฝีมือมากเลยนะครับเนี่ย และเรามาดูกันครับว่าระหว่างฮันเตอร์สุธีรุ่นพี่กับเจ้าพ่อฟรีคิกอย่างคุณลีซอใครจะแม่นกว่ากัน
ในฐานะที่ผมเป็นรุ่นน้องแล้วผมมาเยือนพี่ ผมให้เกียรติพี่สุธีก่อนเลยครับ
และคุณจะเสียใจ
ผมจะได้รู้ทิศทางลมว่าคุณทำได้ดีขนาดไหน คุณครับหลบสิครับ ผมลุ้นไงผมลุ้น
เอาละครับคุณผู้ชมเรามาจับตาดูกันครับว่าฮันเตอร์สุธีจะยิงโดนหรือไม่ โอ้โหเฉียดป้ายไปโดนคานิดเดียวเองครับคุณผู้ชม หน้าคุณลีซอเนี่ยดูดีใจเลยนะครับเนี่ย
อย่าไปละเอียดขนาดนั้นคุณสุธีการยิงพวกนี้อย่าไปตั้งใจมาก
การไม่ตั้งใจเลย
ถ้ายืนเหมือนใคร
ฝั่งไหนครับ คุณบอกแล้วฝั่งไหน
เดี๋ยวนี่ผมถอยก่อนผมดูระยะก่อน เอาฝั่งนี้ดีกว่า
เรามาดูคุณลีซอกันบ้างดีกว่าครับจะยิงได้สมอย่างเจ้าพ่อฟรีคิกหรือไม่ เรามาดูภาพช้ากันชัดๆอีกทีครับ โอ้โหแม่นสมชื่อจริงๆเลยครับคุณผู้ชม และนี่คือตัวอย่างจากฮันเตอร์สุธีและคุณลีซออาจจะดูสนุกสนานแต่การเตะเข้ามุมนั้นไม่ง่ายอย่างที่คิดเลยล่ะครับจะมีน้องคนใดสามารถเตะเข้าเป้าได้หรือไม่
การ control บอลเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างหนึ่งในการสร้างเกมเพื่อนำมาสู่ชัยชนะเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาดูกันนะครับว่าน้องคนไหนจะสามารถ control บอลได้ดีที่สุดกับรายการ Goal สานฝันเด็กไทยไปเลสเตอร์
ช่วงหน้ากลับมาพบกับการเตะลูกฟรีคิกสุดหิน
ไป